เปิดภาพล่าสุด ซงจุงกิ หลังหายไปจากวงการช่วยเมียเลี้ยงลูก บินกลับเกาหลีออกสื่อรอบสามเดือน หลังพระเอกซุปเปอร์สตาร์แดนกิมจิ ซงจุงกิ หายหน้าหายตาไปจากวงการนานกว่าสามเดือน ทำหน้าที่คุณพ่อช่วยเลี้ยงลูก หลังที่ภรรยาคนสวยให้กำเนิดลูกชายคนแรกของพวกเขาที่กรุงโรมประเทศอิตาลี เมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และวันนี้ สิบเก้า กันยายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของจุงกิ อาครบ สามสิบแปด ปี ขณะเดียวกัน เจ้าตัวปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนครั้งแรก หลังขึ้นแท่นคุณพ่อ มีรายงานว่าช่วงนี้จุงกิเดินทางถึงเกาหลีอย่างปลอดภัย พร้อมน้องหมา นาร่า ลูกสาวคู่ใจไร้เงาภรรยาและลูกชาย คาดว่ายังคงอยู่ที่อิตาลี ใดๆ คุณพ่อยังหล่อออร่าไม่เปลี่ยนแปลง แถมแหวนนิ้วนางข้างซ้ายก็โดดเด่นเตะตามาก ทั้งนี้ซงจุงกิกลับมาลุยตารางงานที่เกาหลี เตรียมปรากฏตัวที่เทศกาลภาพยนตร์ปูซานเร็วๆนี้